ตัวนี้เกียร์ออโต้และก็เครื่องเล่นจะเป็นของ JVC กระจกไฟฟ้าแอร์แบ็กครบหมดนะนี่จะเป็นเบาะหนัง 3 ตอนนะฮะข้างหลัง 4 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ที่นั่ง ซึ่งสามารถพับเก็บได้ พอเวลาที่เราพับเก็บสำหรับตัวเบาะหนังเนี่ยก็จะเป็นการพับเก็บแบบเบาะแขวนนะครับเหมือนกับ Fortuner เหมือนกับ Innova อะไรแบบนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีในช่วงกลางปีนะฮะอ่านได้ซื้อนะครับ Commuter เกียร์ออโต้เข้ามาคันหนึ่งครับสำหรับในช่วงนี้ แล้วก็น่าจะเป็นที่ต้องการกันหลายๆคนนะฮะเพราะว่าอยากได้เบาะผ้าไว้วิ่งรับส่งเด็กนักเรียนนะครับสำหรับท่านใดที่รู้จุดประสงค์ตรงนั้น และอันสามารถที่จะพูดเข้าใจสำหรับหลายๆท่านได้ตัวนี้ซื้อกันดีกว่าครับนะครับคันนี้เนี่ยจะเป็นตัวรถปี 2018 นะฮะสีบรอนซ์เงินนะครับคือถ้าเกิดอย่างรถพวกนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปเช็คศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่เราได้ตัวรถ Commuter มาเนี่ยมันก็จะเป็นรถที่ใช้งานในองค์กร แต่ไม่ได้ใช้อะไรเยอะมากนะครับพอเวลาถึงอายุในช่วงหนึ่งมันก็จะมีการปลดระวาง แต่ถ้าเกิดใช้งานในองค์กรกับตัวรถเช่าเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าอย่างของอันเนี่ยคือมันจะเป็นในองค์กรระดับสูง พวกแบบข้าราชการ มีระดับตำแหน่งไว้ไปสัมมนาไว้ไปประชุมแค่นั้นเอง มันก็ไม่ได้ใช้อะไรเยอะมาก นี่มันเป็น step ของรถนะฮะที่ใช้ในองค์กร อันนี้ก็เรื่องธรรมดานะครับ เพราะนั้นอย่างตัวนี้เนี่ยไมล์150,000รถปี 18 นะฮะเกียร์ออโต้ไฟหน้าติดทุกดวง ตัดหมอกมีครบกระจังหน้าโครเมียมใหญ่นะฮะตัวนี้เครื่องจะอยู่ใต้เบาะนะครับสำหรับตัวเก่านะ มันจะมีทั้งคนที่ชอบหน้ายาวก็อยากได้ก็เยอะ และคนที่ชอบตัวราคาที่ soft ลงมากับตัวรุ่นแบบนี้ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะฮะคราวนี้อ่านให้ดูตัวด้านข้าง สีเนี่ยมันจะเดิมเสมอกันสวยทั่วทั้งคันหมดเลยเห็นไหมฮะสีบรอนซ์เงินนะครับสีบรอนซ์เงินเนี่ยคือหลายคนถามมันเยอะนะ Commuter มือสองเนี่ยซื้อยังไงดีนะครับถ้าเกิดไม่รู้เลยหรือว่าไม่เคยซื้อ Commuter เลยจะไปซื้อยังไงดีง่ายมากครับสีเนี่ยสำคัญ และอีกอย่างหนึ่งนะถ้าเกิดอย่างเราไม่ดูในเรื่องตัวโครงสร้างเราดูในเรื่องตัวความสะอาดเป็นหลักได้เลย เปิดมาจากภายในปุ๊บมีกงมีกลิ่นอะไรไม่ดีหรือเปล่านะฮะตรงนี้คือสำคัญมากคราวนี้จะให้ดูตัวตำแหน่งตอนหน้านะครับเบาะผ้าเนี่ยมันจะเป็นตัวเซ็ตทรง standard มาอยู่แล้ว ก็คือหมายความว่าจะเป็นตัว 4 แถว 16 ที่นั่งนะครับถ้าเกิดอย่างตอนหน้าเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนจากเบาะตัวเล็กไปเป็นที่พักแขนตรงกลางก็มีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เกียร์ออโต้และก็เครื่องเล่นจะเป็นของ JVC กระจกไฟฟ้าแอร์แบ็คครบหมดนะฮะเปิดแอร์ตอนลงตอนหลังไฟเพดานตอนลงตอนหลังได้ครบนะครับ control จากตัวคอนโซลหน้าตรงนี้ได้เลยนะครับตัวซอกด้านในเนี่ยประตูไม่เคยมีการถอดนะเก็บสีเก็บความสวยงามมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ในสำหรับส่วนใหญ่เนี่ยก็คือรถมันจะได้ค่อนข้างที่จะนิ่มนะครับแต่อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดเรามองจากตรงนี้อันก็เชื่อได้เลยว่าหลายคนก็อาจจะมองว่าเป็นแบบเฮ้ยมันเป็นตัวเบาะผ้าเหมือนตำแหน่งตอนหน้าหรือเปล่าอันนี้คือไม่ใช่นะฮะนี่แหละนะครับสิ่งหนึ่งที่หลายคนต้องการอันบอกไปแล้วในช่วงต้นคลิปว่าไว้รับส่งเด็กนักเรียนแต่สำหรับตอนหน้าจะเป็นเบาะผ้าแต่ตอนหลังจะเป็นตัวเบาะหนังฮะนี่คือปราบเซียนเลยนะนี่ปราบเซียนเลยแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดอย่างเรามองจากมุมไกลๆเนี่ยก็คิดว่าจะเป็นตัวเบาะผ้าแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับตัวนี้จะเป็นเบาะหนัง3ตอนนะฮะข้างหลัง 4 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ที่นั่งนะครับแล้วก็เชลฟ์เคาน์เตอร์กลางนะฮะมีการทำใหม่มาแล้วเรียบร้อยเพดานนะครับช่องแอร์ลำโพงติดเพิ่มนิดๆหน่อยๆนะฮะไว้วิ่งรับส่งเด็กนักเรียนเนี่ยอันนี้อันถือว่าค่อนข้างที่จะเหมาะมากนะครับเพราะว่าอย่างตัวรถพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างสิ่งที่มันมีการกำหนดนะฮะหรือว่าใช้มาตั้งแต่ในช่วงตอนแรกแล้วมันไม่ต้องเอาไปทำอะไรอีกเยอะแยะมากมายเนี่ยตรงนี้อันถือว่ามันจะจบมากกว่านะครับคราวนี้เนี่ยมาดูตัวด้านท้ายกันบ้าง สำหรับด้านท้ายเนี่ยตัวนี้สำคัญมากฮะเสาในช่วงด้านท้ายแบบนี้เนี่ยโอกาสที่เราอยากจะดูว่าเดิมไม่เดิมสามารถดูได้เลยนะครับมีรอยชนไหมไฟมีการเปลี่ยนหรือเปล่านู่นนั่นนี่แต่พวกแบบอ c เซสซอรี่เล็กๆน้อยๆเนี่ยอันว่ามันอาจจะมีการ service ได้เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาไส้อาจจะเสียหลอดอาจจะเสียมันก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับแต่อันนี้ก็จะมีใส่มาเป็นกระจกมองกันชนท้ายหลายคนเนี่ยถ้าเกิดใช้ไม่เป็นเนี่ยก็จะงงว่ามีไว้เพื่ออะไรพอเวลาเรามองจากกระจกมองหลังมันจะสะท้อนมาถึงกระจกตรงนี้และกระจกตรงนี้ก็จะสะท้อนลงไปถึงตัวกันชนชายด้านล่างแบบนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยมันจะมองถึงในเรื่องตัวความห่างระหว่างรถที่จอดอยู่ด้านหลังกับเรากำลังจะเอาจอดเข้าซอกเข้าซอยอะไรแบบนี้นะครับคราวนี้อันจะเปิดด้านหลังให้ดู ตัวนี้ทำมาดีนะเป็นเบาะหนัง นะครับแต่จะแบ่งออกมาเป็น4พนักพิงศีรษะซึ่งสามารถพับเก็บได้พอเวลาที่เราพับเก็บสำหรับตัวเบาะหนังเนี่ยก็จะเป็นการพับเก็บแบบเบาะแขวนนะครับเหมือนกับ Fortuner เหมือนกับ Innova อะไรแบบนี้ซึ่งหลายคนชอบนะบางทีเขาอาจจะต้องการแบบยึดติดกับตัวพื้นรถไปเลยก็ดีเป็นเบาะพับแบบนี้ก็ดีนะครับแล้วแต่พี่ๆจะชอบกันนะแต่ถ้าเกิดอย่างเรามองโดยภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวม่านบังแดดตัว เบาะทุกอย่างเนี่ยคือมันครบมาหมดแล้วเราก็ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มเติมนะครับส่วนถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าในอนาคตเราอาจจะไปเปลี่ยนในเรื่องตัวเครื่องลงเครื่องเล่นเพิ่มกล้องมองลงมองหลังอะไรพวกนี้ก็สบายเลยมันจบไปอยู่แล้วตอนนี้เนี่ยหลายๆท่านเนี่ยอาจจะมีความเข้าใจซับซ้อน แล้วก็เข้าใจผิดกันเยอะแต่ถ้าเกิดเป็น COMMUTER ที่ปฏิพัทธ์ออโต้เนี่ยคือมันสามารถจัดป้ายเหลืองได้นะครับตอนนี้อาจจะมีธนาคารรองรับอยู่ประมาณ3ธนาคารก็คือจะมีเป็นกรุงศรีธนชาติแล้วก็จะมีเป็นของเกียรตินาคินแต่ตรงนี้ถ้าเกิดเราไม่เข้าใจรายละเอียดยังไงสามารถที่จะพูดคุยกันและปรึกษากันหลังไมค์ได้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้นะรถปี 18 เกียร์ออโต้เบาะหนังทั้งหมด 13 ที่นั่งราคาตั้งขาย 949,000 บาท สำหรับอย่างตัวรถพวกนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการใช้เงินดาวครับจริงๆถ้าเกิดอย่างเครดิตดีมันฟรีดาวได้แต่ถ้าเกิดอย่างบางท่านเครดิตอาจจะไม่ได้แบบดีอะไรขนาดนั้นอาจจะมีเงินหมุนเวียนในบัญชีหรือว่าอาจจะเคยผ่อนอะไรมาแต่มันก็อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ขอให้เครดิตดีเนี่ยโอกาสที่มันจะฟรีดาวมันก็มีขึ้นได้เยอะนะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากจะให้ผ่อนถูกลงมาสักนิดนึงอาจจะมีการดาวสัก100,000นะครับ150,000 50,000ก็แล้วแต่พี่ๆจะสะดวกกันได้เลย 949,000 บาทมันจัดไฟแนนซ์ของธนชาติตอนนี้ได้สูงสุดอยู่ที่ 928,000 บาท นะครับอันนี้คือ rate คร่าวๆเลยและผ่อนได้สูงสุด 84 งวดนะครับส่วนถ้าเกิดอย่างคนเครดิตดีก็จะได้เปรียบอย่างก็คือในเรื่องตัวดอกเบี้ยมันจะเริ่มต้นอยู่ที่ 2.99 นะครับอาจมีตรวจรถอาจมีการรับประกันโครงสร้างอาจมีการรับประกันหลังการขายเครื่องเกียร์ดูแลรักษาให้หมดเหมือนเดิมแล้วก็ในเรื่องตัวการ service ระบบต่างๆอันทำให้ใหม่เหมือนเดิมนี่คือเราโละนะฮะของที่คุณลูกค้ากังวลให้มันกลายเป็นรถมือหนึ่งเหมือนตอนออกโชว์รูมป้ายแดงอันทำได้นะเพราะนั้นตัวนี้ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยรีบติดต่อมาได้เลยครบองค์ประกอบจริงๆไม่ว่าจะวิ่งรับส่งเด็กนักเรียนหรือว่าอาจจะเป็นพนักงานบริษัทนะครับตามที่พักอาศัยหรือว่าองค์กรในการทำงานต่างๆก็ดีนะฮะใครหาอยู่รีบติดต่อมาเลยเบอร์เดิมนะครับ 0891104954 หรือว่า Line แอดปฏิพัทธ์ออโต้ก็ได้เหมือนกันสำหรับตัวนี้มีคันเดียวปีใหม่การใช้งานน้อยและรถสวยมากหายากแน่นอนสำหรับในยุคช่วงนี้ใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ